สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเจ้ยสิมาย่าง ปิ้งเห็ดปวกขาวใหญ่ป่นเด้อค่ะเด้อนี่เห็ดไข่นำได้บักอย่างหลายเติบเด้อค่ะพี่น้องนี่บ่ได้น้อยๆเด้นี่เบิ่งย่างขายาวๆสับป่น นี่ ให้พี่น้องอยากนำ นี่ เบิ่งติล่ะสวยรวยอยู่ สุดยอด ไป ดังไฟปิ้ง
เนาะ ขายาวรับสั่ง
เนาะถวดเนาะ
งาม
งามแฮง ยายจะไม่กล้าของเราแฮงแต่หมานคัก งามงามงามค่ะพี่น้องเบิ่ง นี่ย่างแล้วล่ะค่ะพี่น้องนี่ เห็ดปวกแล้วก็เห็ดไข่ผสมน้ำนิดๆหน่อยๆอุ๊บไปเหือนถอคำแล้วแมงวันนี่ แมงวันแมงทูแมงหนึ่ง มาตับป่นบักพริกกะคั่วแล้วเรียบร้อย อึบ คือหลายแท้ หลายเพราะว่าเห็ดหลายเติบ
โอ้ยบักพริกอีพอ
เป็นหยัง
นี่แหละเขาเรียกว่าน้ำพริกเห็ด
ตะกี้บ่เคยหิบักพริกเดี๋ยวนี้จั่งใดจั่งหิคักแท้
นี่ตัวนี้
เฒ่าแล้วติ
บ่เฒ่า มันเผ็ด
อาเจตาโดยแล้วยังพวก16เอง
61นั่นว่ะ
<laughs> ใส่บักพริกหลายปานนี้ ปานนั้นตาโดยแล้วก็ยังกินได้บอกว่ามันเผ็ดมันเผ็ดปานใดแล้วก็ยังว่ากินได้อยู่บ่เผ็ดดอก โอ้ คักเนาะ
เราบ่เคยตีเด้อแต่
แม่นเราคนง่ายๆง่ายๆได้หมดถ้าสดชื่นเพิ่นว่าเด้ ไป ตัดขาเรียบร้อยแล้ว เทลงไปอันที่ตัดแล้ว ปวก เห็ดไข่ เนาะมื้อนี้บ่ได้ใส่ปลาทูปกติมักใส่ปลาทูนึ่งกับปลาทูเค็ม ใส่ปลาทูเค็มจักหางหนึ่งจั่งซี้
นี่แหละ
บ่ได้อันนี้เนาะ
ป่นแต่เห็ดนี่ล่ะมันแซ่บ
ใส่ อันนี้ก็ใส่แต่น้ำปลาแดก
แม่นครับ
ป่นแต่เห็ดมันอิ่มไว
บ่อิ่มดอกขาเห็ดปวกนี่ตัดก่อนเด้อพี่น้อง บ่ซั้นนี่เป็นเส้นยาวเดะ
แม่น
ตัดเป็นท่อน
กินลงไปจั่งใดก็สิออกมาจั่งซั้น
แม่น บางเทื่อคาอยู่แข้วนี่
อุ๊ย
ส่วนหนึ่งคาอยู่แข้ว
ตัวเนี้ย ตัวหนึ่งคาอยู่คอ
อีกส่วนหนึ่งสิลงคอแล้วบัดนี้จั่งใดก็บ่ลงบัดนี้ออกสุดท้ายแล้วออกเบิด เป็นจั่งซั้นไปเดะ
จูงกันบ่ลง
แม่น
อุ๊ยบ่แม่นตัวเนี้ยตัดบ่ขาดติคือบ่เห็น
บ่แต่ว่าเห็ดปวกขาวใหญ่นี่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเห็ดปวกจิกนี่เพิ่นสิออกยากครับ
กินข้าวล่ะ ปรุงรส ยั่วติล่ะ
น่ะ ใส่เลยปลาแดก
เพราะว่าเผ็ดปวกมันก็หวานล่ะ
แม่น
ขาดไม่ได้ยกครก
น้ำปลาร้ายกครกครับ
พอบ่นี่เพราะว่าบ่เห็นหุ่งปานใดอยู่ทางหลังกล้อง
พอก่อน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  ถ้าพี่อยู่ไส
เอาละพี่
สนใจน้ำปลาร้ายกครกติดต่อกับสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะได้นะครับ
ทางเพจ เฮ็ดแฮงหลาย อันขวดอันนี้ พี่น้องเข็ดแข้ว โอ้ย วินตานำ โอ้ย วินตา อ่ะ เออ เซาวินแล้วบัดนี้
คาดว่าเสร็จแล้วพี่น้อง
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ เมนูง่ายๆ แต่ความอร่อยนี่สุดยอด
ความอร่อย
แม่นพี่
คนสารคามเพิ่นบอกอร่อยเนาะ
บ่ได้ว่าแซ่บเด้
เนี่ย แต่ความอร่อยนี่สุดยอดเพิ่นน่ะ เดี๋ยวสิรีเพลย์ให้ฟัง
เอาเว้า เออ เว้าแบบให้มันเป็นทางการนั่นนะ แม่น บ้าน
ว่าพี่น้องเข็ดแข้วอย่าขูดโคกหลาย
เสียดาย
ขี้โคกสิออก
เสียดาย เสียดาย
เอามาใส่ถ้วย ใส่มาเลย แต่พี่ยูเราก็บอกอร่อยคือกัน แซ่บ
เป็นทางการ มันเป็นคำแบบเป็นทางการครับ แต่อยู่บ้านเอิ้นแซ่บนะพี่น้อง
มาเด้อ ถือกระติบข้าวมา ถือผักมานำแหน่ นี่ ท่านได้ไปเก็บผักกระเสกอยู่
บ่แห้งเด้อครับ ไม่แห้งเลย ฉ่ำมาก
ป่นเห็ดไข่ ก็บ่แห้งเลยเนาะ ก็ส่ำน้ำเห็ดเนาะ
แม่น
แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเสิร์ฟเลย บ่ได้กินอ่างเด้อค่ะ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปสั้นๆ เนาะค่ะ ว่าให้ฮู้ว่าหามาก็ได้เฮ็ดกินอยู่เนาะค่ะเนาะ แล้วแล้วค่ะพี่น้อง เตรียมสำรับกับข้าวแล้วล่ะ ป่นเห็ดไข่ เห็ดปวก ต้มจืดหน่อไม้ อันนี้ต้มกระเพาะหมู ผักกระถินริมรั้ว มีแต่ยอดอวบๆ งามๆ ตาด้อย โอ้ ซักผ้าด้นแท้ แควกแควกแควกอยู่ กินยัง กินแล้ว มันเผ็ด กินบ่ได้ดอก เผ็ดติ <laughs> แล้วกินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มา พายติบข้าวมาเด้อค่ะพี่น้อง สู่ผู้สู่คน กินข้าว นี่ ต้มจืดหน่อไม้เฮ็ดเอง กระเทียมดองนี่ก็เฮ็ดเองเด้นี่ สาวเจ้ยเฮ็ดเอง นี่ ไป ขอตัวกินข้าวก่อนค่ะ ลาไปก่อนอีหลี
เนี่ย
ผู้แน่กัน
ลาอีกแล้ว เอา สวัสดีครับ
เห็นหน้าแหน่จักคน
สวัสดีครับ กินข้าวก่อนพี่น้อง อู้ ฮ้อน มื้อนี้ฮ้อนแฮง
เฮ็ดท่าบุบบับบุบบับ หิวแนมแล้วแนมอีกอยู่ ตาลอกแลกลอกแลก ข้าว กับข้าวพร้อม แต่ข้าวยังบ่ทันมา ไปแล้ว ค่ำมืดแล้ว ขอตัวกินข้าวก่อนค่ะพี่น้อง